สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ เมื่อนี้แอดผ้าพี่น้องมาบ้านแม่เฮียงนะคะ บ่แม่นบ้านดอกค่ะหน้า หน้าก็ได้บ้านก็ได้ค่ะ เพิ่นมาอยู่พี่ค่ะมาอยู่หน้า แอดสิเก็บบรรยากาศย่ามเย็น ไปฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ เด้อเก็บภาพวิว ท้องให้ท้องหน้านะคะ บริเวณหน้าแม่เฮียง เมื่อนี้แอดสิพาพี่น้องมาขอแนวทาง ตัวเลขโชคลาภงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งวดที่ผ่านมา เข้าเด้อค่ะเด้อเลขแม่เฮียง เจ็ดหนึ่งแปดค่ะ แอดกับบ่ได้มาโค้งสุดท้ายแม่เฮียงอีก เอางวดนี้แอดพามาตามต่อใหม่งวดวันที่สิบหกนี้แม่เฮียงจะได้แนวทางตัวใดค่ะ ไปเข้าเขาไปฟังแนวทาง ตัวเลขแม่เฮียงพร้อมๆกันนะคะ คำนวณแล้วก็หรือความฝัน ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
จ้าสวัสดีพี่ช่องเด้อจ้าเฮ้ฮาพารวยรีบแสดงให้ยัง
สวัสดีค่ะ
รัตนี
channel มณฑการพารวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ กินบักเมี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ทั้งหมดนี่ โอ้ยเป็นผลไม้
คนน่ะ มีบัวใหญ่ๆ
อ๋อคุณมาโอ้ยมาหอดปูบเราเฮ็ดไห้เลยตอนนี้ค่ะ
โอ้ย เอา
ไม่รีรอ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
จ้า จ้า
งวดผ่านมาแล้วเดี๋ยวยังก่อน
นี่เด้องวดผ่านมาที่ที่หายไป
เจ็ดหนึ่งแปดมันมาค่ะ
เห็นบ่
ค่ะเจ็ดหนึ่งแปด
นี่ นี่ แล้วก็อีหยังล่ะที่แรกให้ศูนย์ สามเก้า
เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
คำนวณให้ให้สุดก่อน จังสี่เนาะ
ค่ะ
นี่ จังสี่
นี่งวดก่อนเนาะ
งวดก่อนเลยให้อันอีหยังก็ที่แรก หายไปนะกระโดดเนาะก็อยากลืมเนี่ย
ค่ะ
เขียนไว้
สวัสดีครับผมหมอแค้นครับเอาแค้นมานำบ่มื้อนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่า
หมอแก้นปวดแขวไม่ได้ฟังดอกค่ะ
อืม
อันนี้แม่นี่สิให้เบิ้งงวดที่ผ่านมาเตี่ย
แม่เฮียง
งวดเที่ย
โอแม่เฮียง ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
มิแต่แม่นี่ดิ
แม่นี่คืนสมอง
แม่เฮียง
นี่นี่นี่งวดนี่เด้อ งวดนี่นี่นี่ งวดนี้ นี่งวดก่อนนี่มันเข่านี่
ครับ
เข่าทั้งล่างทั้งบนเลยนี่เนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
เนี่ย
อืมก้อนนี่
เฮาแห่งจับกูบ่ถือก
เออจับกูบ่ถือนี่
อ
งวดก่อนื
ม
หันหันหันงวดนี่หันมันคืองวดนี่มันก็สิมาหกสาม
ค่ะ
เนี่ยหกสาม
หกสาม
หกสามแล้วก็สี่สองนี่แหละมันจะเป็นคืออันตัวนี้เนี่ย
โอ้
เนี่ยฮะมันจะเป็นคือตัวนี้
เพราะว่ามันสิเขามองตัวนี้
เออ
กับนี่แม่นบ่
เออ เออ
เอางวดก่อนมันเขาของสี่เนาะ
เออจังสี่มันก็เป็นสองเกตนี่แมันบ่
ค่ะตรงกันตรงกันข้าม
ครับ
เออ นี่เลขสามตัวที่เอาให้หาก่อนมานี่ก็นี่นี่นี่งวดนี่อะไรนี่
ค่ะ เอางวดนี้จับคู่ดูไม่แห้ง
จับแล้วนี่
จับแล้ว
โอ้
โอ
นี่จับให้แล้ว
้
โอ้เอาอัน
อันตัวขีดถูกนี่คือตัว
เออ ตัวนี้
ตัวเน้น
ตัวขีดถูกตัวนี้
มานี่ฟันเมื่อคืนนี่เด้อ
ค่ะ
อันที่เอาอาหารนั่นก็สิเขียนตัวนี้ลงเนาะลงนี่ลงเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นหกหกกับสี่ศูนย์
โอ้นี่เป็นเลขฝัน
หกหกกับสี่ศูนย์เป็นเลขฝัน
เออ เลขฝัน
เว่าให้ฟังเลยบ่ค่ะฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไปจูดศพไปงานศพ
อืม
พระเจ้าเอาเหล้ามาให้กินนั่งกินเบียร์กัน
ค่ะ
อืม
กินเบียร์กันเมื่อคืนนี่เด้อ
ฝันเมื่อคืนนี่เลย
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ กินเบียร์ไปไปงานศพก็เลยว่า โอ้ย เบียร์อันอัน คือเบิดแล้วเนาะอันนี้ไม่เฮียงเฮ็ดอะไรสิได้กินว่าซั่นเขาว่า
ค่ะ
บัดนี้นี่เด้มีอยู่ว่าซั่นเขาเลยยินเบียร์มาให้กิน
อืม
มานี่คือข้างเฮียนนี่ละบอกบาดนี่
ค่ะ
เป็นผู้หญิงนั่นเองเลขให้งวดก่อนว่าซั่นสี่ศูนย์ว่าซั่น
อืม
อืม
เนี่ยก็สิว่านะ
อืม
ค่ะ
ตื่นยามมื้อเช้าไปขายบักทั่วมื้อเช้านี่ไปพ้อแต่ผู้บอกเลขเนี่ย
เออ
ไปในบ้านก็ไปเห็นผู้บอกเลขอ้าวคือเจอสี่เนาะบอกสี่ศูนย์
บอกตัวใดล่ะ บอกสี่ศูนย์
เออ
บอกสี่ศูนย์เอาคือ
มาได้คือกันเด้อดิ
คือเจอแต่ยายนี่แท้ผู้บอกเลขเมื่อคืนนี่นั่นว่า
อ๋อ
อืม
ผู้บอกเลขเมื่อคืนนี่
เรา ว่าไปบอกเลขในฝันยังมาขึ้น
นั่น เลขในฝัน
ตื่นขึ้นมากับพ่อตะเล่าไปใส่กับพ่อตะเล่า
เออไปขายบักตัวถีบแล้วก็ย่านไปขาย
อืม
ก็ไปพ่อแล้วไปซื้อของตกกับว่าปากในใจว่า
อืม
อืม
ก็คิดว่าอยู่
มีแต่คิด
ฝันก่อนแล้วไปเห็นจริง
เออฝันแล้วไปเห็นจริงมันผู้บอกมันเป็นจี้ศูนย์
อืม ครับฝันก่อนแล้วก็ไปเห็นตัวจริงครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขหกหกนี่ก็มากแม่นบ่
ครับ
ห้าห้ามันห้ามันเป็นมันก็สิเป็นเก้าหกเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเก้าหกก็มีเนาะ
ค่ะ
โอ
ครับ
หัน้เป่าก็สิเป็นหกหก
ค่ะ
อืมครับครับ
เท่านั้นล่ะเนี่ยเนี่ยหานั่นก็สิห้ามตัวหกห้ามเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ในนี่แหละเลขนะ
ก็อยู่ในที่
อืม
เออเนี่ยฮะมันคืองวดนี่แหละนี่ฮะ
เลขคำนวณของแม่เฮี้ยงคือเก่าเนาะค่ะ อันอันนี้เด้อค่ะ
เออ
อันนี้เด้อ
อันนี้ก็เลขสามตัวที่จัดนี่เลขฝันในสองตัวนี้
โอเคให้แม่เฮี้ยงเพิ่นอธิบายให้ฟังก่อน
ค่ะ
เออ เนี่ย อันนี้เลขฝันฝันว่าไปกินเบียร์น้ำข้าเจ้าข้าเจ้าเลยยินเบียร์ให้กินที่แรกว่ามันเบิดมานี่แล้วขวดซองไม่ให้ยินกิน กินแล้วเราไม่แย่ไม่แย่นั่นเลขที่คอยให้เจ้านั่นสุดก่อนนะจันแล้วไปมันเห็นที่ศูนย์
อืม
ตื่นเนี่ยมื้อเช้าไปขายบักทั่วไปทีบรถจักรยานน่ะไปเห็นแต่ผู้นี้
ผู้บอกในฝัน
ผู้บอก
ผู้เห็นในฝัน
ผู้เห็นในฝัน
ผู้ฝันเห็นแล้วไปเห็นอีหลี
ไปเห็นอีหลี
นี่ฝันเป็นจริงแม่เฮียง
อืมฝันเป็นจริง
พี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะเขาเอื้อนว่าฝันเป็นจริงเนาะ
ฝันเป็นจริง
แต่ฝันเล่าแล้วฝันแม่นดีเนาะค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ว่าเลขพี่น้องเลขพี่น้อง
เออ
ห้าหกกับเจ็ดแปดเนาะค่ะแม่นบับกับแปดเจ็ด
ก็ว่าก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่
ค่ะ บัดนี้แม่เฮียง
วันนี้ฝันจังซี่
อะ คำนวณนี่สี่คู่นี่บ่จ้ะ
เออ นี่ล่ะ
มี
หันเน้นกับจิตตัวนี้แหละ
หกสามสองหก
อืม อืม
หกสี่ห้าแปด
ให้ เออ นี่ล่ะ หันยามันคือบางหนึ่งล่ะ
ค่ะ ตัวเน้นก็คือ
หก
หกสามบ่จ้าอันขีดถูกไว้นะ
หกสาม เออ
กับอัน
ห้าแปด
ห้าแปด
เออ นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะงวดบางหนึ่งนี่ให้
บัดนี้หกหกกับสี่ศูนย์นี่เป็นเลขฝันเนาะจ้า
อืม
จ้าเรียกฝันนี่ว่าฟื้นฝันตะตองวดน่ะฝันว่าได้จานจานทอง
ฝันตองวด
อืม
ฝันตองวดน่ะฝันว่าได้จานทองมีผู้เอาจานมาให้
ค่ะ โอ้จานทอง
อืม ได้ท่องเป็นจาน
อ่า
อืม
อืม
นั่นน่ะโรลัน อ้าวว่าซั่นเอาแม่เยี่ยงจานนี่ไว้ใส่กินว่าซั่น
อืม
ค่ะ
คือยังไปงานจังซี่ล่ะ
โอ้โอ้จานเนี่ยจานจานท่องมันต่อไป
จานสีทอง
ว่าโอ้จานสีทองจานทอง
จานสีทอง คือจังไปงานจังซี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเลยว่าเอาแม่เยี่ยงเอาจานนี่ไปหาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นกินว่าซั่นเพิ่นก็จับเอาแล้ว
อืม
อืม
โอ้จานจังได๋มางามแท้ว่าซั่น
จานเป็นทองคำ
จานเป็นทอง
อืม อืมเพิ่นเอาทองคำเฮ็ดจานเอาพี่น้องอย่าสับสนนะครับ
เออนั่นล่ะ อยู่ต่อมาก็มีแต่ฝันว่าได้ไปจุด ไปงานศพแหม่
ค่ะ
อืม
เมื่อคืนกับฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงเขาอีก เมื่อคืนนี่ล่ะก็แต่ว่าผู้นี่ล่ะบอกนะ
ไม่ บ่แม่น บ่แม่นสิเข้าอีหลีบ่เลขคือฟันดี
ฝันแบบนี้เคยฝันเคยถือเลข
อ่ามันเข่าเนาะมันก็จะคืองวดนี้นี่
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะงวดที่ออกมาแล้วเนี่ย อันนี้เลขฝัน
ครับ
เอาขีดเส้นใต้ให้แน่แม่เฮี้ยงตัวเน้นตัวนัก
นี่ล่ะ
ขีดเส้นใต้
หันห้ามันเป็นนันเก้าเด้อ
เอาเอาจังสิแม่
ห้าเป็นเก้าเนาะนี่เนาะ
ให้แม่ลอกไส้หนีให้งามๆนะคะเขียนตัวใหญ่ๆ
แม่ก็
ตัวใหญ่ๆเด้อลายมือแม่เฮี้ยงโลด
หลดค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยเดี๋ยวค่อยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง
เอาสองตัวหรือสามตัวก่อน
เอา
เอาเลยจัดมาเลย
แต่แล้วเนาะ
ค่ะ
สามตัวสองตัวทั้งเลขฝัน
ตัวใหญ่ๆก็นั่นเนี่ย
เฮ็ดตัวเต็มบรรทัดรถค่ะ
พึ่งวึ่งโลด
บ่ แล้วสิบ่
จ้
จ้า
เออเอาใหญ่ๆ
า
นั่นละค่ะ
ตัวแจงพุ่นน่ะ
เออ
พึ่งวึ่งโลด
สี่ มันสิคือบางเนื้อหันก็
ค่ะ
เดี๋ยวตัวได้เน้นค่อยขีดปากกาแดงให้ได้เด้อค่ะ
โอ้คือมักปากกาแดงแต่เนาะคือบ่าไม้เนี่ยเนาะ
โอ้
อืมโอ
โอ้
แม่เรา
เออ
้ย
มาปากกาแดง
เอ
อืม
ครับสวัสดีครับ
อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันก็แดงจึงคืงเนาะค่ะ
เออด่ะ
เออ เนี่ยใหญ่ๆเลย
เออ ใหญ่ๆเสียจะมันดีซาบาทนี่
สั่นได้แม่เว้ย
อืม
โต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  ถูกคักคักเลขบาทนี่
เมื่อนั้นเท่ากับปากกาแดงนี่เนาะ
เรามัก
เออ มากปากกาแดงนี่ล่ะ ตัวนี้มันจะเป็นนั่น แปด แปดเจ็ดสี่ จับไม้ให้
ครับจับเป็นครูเลย
อืม อันคือตัวนี้มันจะเป็นสี่สอง
ค่ะ
ครับ
นี่เท่านี้
ครับ
บาทนี้
อันนี้เลข
เขียนคำว่าเลขฝันเด้อบาทนี้
เลขสูตรด้วยนี่เด
โอ้เรา
ค่ะ
้อ
เขียนสูตรให้พร้อมเราบ่แพง
เขียนสูตรให้พร้อม
พอแข้งสูตรเด้อพี่น้อง สูตร สำหรับเซียนเพิ่งคงสิเข้าใจกัน แต่ว่าสำที่ห้าสำหรับที่ห้านี่ถ่ายอยู่นั้นอืมบ่เข้าใจดอกครับ ให้เป็นครูมาเลยนะครับ
อันนี้ ฝันตัวนี้บ่
ค่ะ
ครับ
ฝันก็ที่
ตัวยิ่งใหญ่ดอดอ่ะ
นี่ก็
ตัวซ้ำตัว จ้า
หกหก
เลขฝันหกหกกับสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
โอ้หกหกกับสี่ศูนย์
บานี้งวดงวดก้อนด้วยนี่
เอาละเฮ็ดสถิติไว้ให้
ตัวอย่างสถิติก่อน
อ่า
สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ
สิได้ไปเบิ้งได้เนาะค่ะ
ครับอ๋อพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับ
อืม อืม
เราให้สูตรน้ำเด้อค่ะ
อืม
นี่มันออกตัวนี้นี่
อ่า
อืม
นั่น แม่นอีหลีอ่ะ
ว่านี่กับบนล่างนี่บนนี่
อืม
อันนี้ล่างนี่
ค่ะ
เอาหั่น
ชัดเจนป่านยั่งบาทนี่
ครับ
พี่น้องล่องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
มีปากกาแดงเลยถือตัวบันนี้
เรามักแดงจึงเครื่องขึ้น
งวดนี้จะเป็นสองสี่กับ หกอย่างไรหกเจ็ดตัว
สองสี่
นี่เด้อหันหันหน้ามันสิหามันมาเนาะเก้าหกเด้อเอาโอ้ยอย่าว่าหลายตัวเด้อล่ะ
เนาะตืมครับแถมลงไป
เอาเท่านี้
ค่ะ
ครับเนาะ
ค่ะ
ตัวห่วงเราย่านห่วง
จบ
โตเป็นห่วงอีกแล้ว
ตัวเป็นห่วงนี่ตัวเน้นนี่
ค่ะ
หกสาม
กับฟันนี่ล่ะกับฟันนี่เด้อ
อืม
อืม
หกสามกับสี่ศูนย์
เอาลังเทีย ค่ะ
แต่ว่าสามตัวนี่บ่ค่ะสามตัวที่ขีดเส้นใต้นี่บ่แปดสี่เจ็ด
เออ เออซุ่มสามตัว
ลังเทียกับตัวที่เพิ่น
สองหกสาม
บงให้
อากรบบงตะดิตีนี่
ค่ะ <laughs>
อืม
เมื่อนี้สิ เมื่อนี้หาแปดคือว่าท่านได้เขียนลงคือตัวนี้ผู้นี้
อืม
เอาใส่แม่สันเอาใส่แม่
เนาะ เนาะ
เออคือลืม
เพิ่นสิเลือกเอาดอก
นั่นล่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิเลือกเอาดอก
เนี่ยเรียกเอาเด้อ
ค่ะ
เนี่ย
มีหกสี่ที่เหรอเจ้าเขียนน่ะ
บ่
อืม
อืม สองหก
โอ้ยอย่าว่าหลายตัวเด้อหันว่าหลายตัวกะตีเอาอยู่นี่เด้อเนี่ย
เราจะ
อ๋อให้เพิ่นตีเอา
เนี่ย
ตัดออกมา
เนี่ยให้เพิ่นตีเอาอยู่นี่ซะไป
ให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ
เออ หันเขียนจังซี่ก็ปู้คือสิว่าหลายตัวหากรมันบ่ได้ให้หลายปานนี้
แม่นค่ะ
ค่ะ
หากรน่ะให้แค่นี้กับเลขมานี่เก้าแปดว่ามันมีหยังเก้าแปดเก้าสอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็แปดสองตัวให้
แม่เฮี้ยงแล้วก็นั่นให้อยู่ดอกตัวใดตัว
อืม
เน้นตัวเด่นน่ะ
อืม
เนาะ
นั่นล่ะให้ให้นี่สองตัวนี่ล่ะกับความฝันกับนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
แต่
อยู่ในนี่ล่ะ
ในเฮี้ยงกับมันใจโต ความฝันสี่ศูนย์กับหกสามที่ขีดถือให้เนาะค่ะ สามตัวขีดเส้นใต้กับแปดสี่เจ็ด
นั่นล่ะ
กับพิจารณาเอาเนาะค่ะคัน มากกระจังคอยลงทุนเป็นแนวทาง
เดี๋ยวมือมือใกล้เลขออกสิไปกับลูกสาวลูกสาวก็ได้ดิน
อืม
เห็นเบิ่งเห็นสิบเจ็ดสิบแปด
ไปซ่องตาจระเข้วัดกุดแฮ
เออไปน้ำกันเห็น
อืม
กับลูกสาว
อืมแต่มือ มือก้อนเลขออกมันบ่ค่ะสิไปตลอดเนาะ
สิไปอยู่ ไปตลอด
มื้อนี้เอ้ยงวดนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สิบห้าแม่นบ่ค่ะแม่
นั่นแหละ วันที่สิบห้าไป
ค่ะ
ไป
ไปวันที่สิบห้าตอนเช้าบ่
หันบ่เห็นอยู่เฮียนกับบ้านหน้าคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่พี่ล่ะ
นี่กับบ่แน่อาจจะไปพ้อกันอยู่กุดแฮเนาะแม่เนาะ
จ้า
กับบ่แน่
นั่นล่ะ
อืมวันที่สิบห้าก็โค้งสุดท้ายเนาะ
เนาะค่ะ
เออ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เพราะว่าหลานมันเห็นแม่หนูเห็นสิบแปดสิบเจ็ดจ้ะจับหลานไปนั่อีก
อืม
หลานไปดู
ผู้เห็นมันแม่นเนาะแม่เนาะ
ผู้เห็นแม่นผู้ลูกสาวก็ว่าโอ้ยแม่สิไปอีกอยู่บ้านจ้ะ
ค่ะ
ว่า
แสดงว่า เพิ่นให้โชคอยู่หั่น
อืม มันให้โซ่ขึ้นมา
อืม
มาเบิ่งอยู่นี่มันเลยเข้ากัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ โอ้ยเลขเข้า
เอาขอบคุณแม่เฮี้ยงหลายๆด้วยจ้าเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าจ้
ครับ
ที่แบ่งปันแนว
ขอบคุณค่
าสวัส
ครับ
ะ
ทาง
ดี
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
จ้า
นะคะ
ค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอา
ขอบคุณครับสำหรับแม่เฮียงเลยนะเด้อครับนี่ครับ
ให้สู้ให้มานคู่คนเด้ อ
ค่ะ
ยังได้ก็ได้